สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกนะครับในเรื่องของไพ่พยากรณ์เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับการที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับ ตัวตนของตัวคุณเองเปิดมาได้เป็นไพ่ The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ1ถ้วยนะครับ Seven of Wands ไพ่ Strength 2ถ้วยว้าวมาแล้ว2ถ้วยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่4ถ้วย2เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่คิงถือไม้อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Star นะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่เนี่ยโดยภาพรวมนะครับของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เนี่ยความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่คุณกับเขายังจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะของ soulmate กันนะครับเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนกับว่ามีความคิดมีแนว ความรู้สึกความหวังสิ่งต่างๆยังไปแนวโน้มทิศทางเดียวกันได้แต่ตัวคุณเองนะครับต้องโฟกัสตัวเองก่อนแล้วค่อยๆกระเถิบนะครับกับความสัมพันธ์จากตัวเองไปถึงจุดเป้าหมายของความรักที่เป็นความรักที่เป็น relationship นะครับคุณจะประสบความสำเร็จได้ถ้าตัวคุณเองรู้จักรักตัวเองก่อนแล้วตัวคุณจะสามารถ ก้าวไปถึงจุดมุ่งหมายของความรักที่เป็นในทิศทางที่ดีได้เพราะว่าไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีโอกาสที่จะเป็นคู่กันได้หรือเป็น soulmate กันได้นะครับแต่เราต้องรู้จักรักตัวเองต้องรู้จักใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองเข้มแข็งให้ได้นะครับปล่อยวางกับปัญหากับทุกข์ใจวิตกกังวลจุดอ่อนของคุณนะครับยังมีโอกาสในเรื่องของความรู้สึกนะครับเป็นหลักเลย แล้วก็มีความกดดันเข้ามาทำให้ปัญหาอุปสรรคของความรักมันดูไม่ success หรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ถ้าเรารู้จักที่จะวางแผนการนะครับกับการวางระบบวางระเบียบกับความรักความสัมพันธ์คำว่าแผนการในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแผนการร้ายแผนการเอาคืนใดๆคำว่าแผนการคือการวางแผนอนาคตนะครับในทาง ความรักหมายความว่าเราต้องวางแผนว่าโอเคเราจะแต่งงานเราจะมีงาน มงคลสมรสหรืองานมีบุตรงานมีครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเราวางแผนไว้ได้นะ แต่เราอย่า fix ตายตัวว่าแบบฉันจะต้องแต่งงานภายในปี2ปีนี้ให้ได้หรือภายในเดือน2เดือนให้ได้อะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นการ fix เกินไปมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัด ถ้าเราพร้อมน่ะถามเขาก่อนไหมว่าเขาพร้อมหรือยัง นะครับถ้าเกิดเขาพร้อมโอเคคุณพร้อมทุกอย่างมันเป็นในทิศทางที่ดีแน่นอนแต่ถ้าเราพร้อมแต่เขาไม่พร้อมเลย แบบบางทีเนี่ยผมเห็นหลายคนนะครับแบบตัวเองพร้อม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 สุดท้าย คู่เราไม่ได้พร้อมเลยบางทีแล้วมันก็อาจจะไม่ success กับความสำเร็จกับความรักเท่าที่ควรก็ได้ดังนั้นเนี่ยพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป การที่เราจะมี relationship ที่เหมือนกันเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า twin flame ถ้าการที่เราคิดหรือตัดสินใจหรือทำอะไรในทางเดียวกันจะเป็นคู่กันหรือไม่เป็นคู่กันก็ได้เขาเรียกว่า twin flame นะครับแต่ soulmate เนี่ยแปลว่าคู่แปลว่าอาจจะไม่ได้รักกันในลักษณะของความหวานชื่นเหมือนกันก็ได้อาจจะมีความคิดที่สุดขั้วเลยสมมติคนหนึ่งชอบฟุตบอลนะครับคนหนึ่งหนุ่นชอบเครื่องสำอางทำกับข้าวอะไรแบบเนี้ยคือผู้ชายชอบเตะบอลผู้หญิงชอบอยู่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเห็นไหมมันไปกันคนละด้านเลยแต่ เป็นคู่กันเขาเรียกว่า soulmate แบบนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยมันมีไพ่2ถ้วยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าทำพันธมิตรแล้วตกลงอยู่ด้วยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น soulmate หรือเป็น twin flame คุณก็จะยังมีโอกาสของความรักที่ดีได้ถ้าเรารู้จักที่จะปรับนะครับในเรื่องของความรู้สึกแน่นอนเราถูกเลี้ยงมาร้อยพ่อพันแม่ขนาดเราเกิดในท้องเดียวกันนะครับที่เป็นพี่น้องกันน่ะ เขากับเรายังคิดกันต่างกันมุมมองคนละมุมมองกันเลยแล้วเขากับเราที่ถูกเลี้ยงมากันคนละสังคมคนละแบบนะครับหรือบางคนคนละประเทศเลยเพราะว่าบางคนมีสามีหรือมีภรรยาที่เป็นชาวต่างชาติยิ่งคิดยิ่งตัดสินใจแบบอีกคนละแบบเลยนะครับมีวัฒนธรรมต่างกันมีไลฟ์สไตล์มีความคิดการเป็นอยู่มันต่างกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยเราค่อยๆคิดนะค่อยๆตัดสินใจนะบางทีอ่ะบริบทพวกนี้มันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วแหละแต่คุณอาจจะมองข้ามมันไปก็ได้เช่นกันมันเป็นรายละเอียดที่มันเล็กๆและ detail น้อยๆนะครับแต่เรากลับมองข้ามไปแล้วมันก็เกิดปัญหาและเกิดช่องว่างตรงนั้นมันเลยทำให้ทุกอย่างตกมาตายนะครับดังนั้นบอกไว้เลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าเรามองการไกลวางแผนการวางแผนทุกอย่างเนี่ยไปในทางเดียวกันได้ทุกอย่างจบนะครับเพราะว่าเขาก็รักคุณเหมือนที่คุณรักเขาแหละแต่ถ้าเรารักตัวเองก่อนนะครับใส่ใจตัวเองก่อนแล้วเข้มแข็งพอแล้วพร้อมที่จะปล่อยวางกับความทุกข์แล้วคุณก็จะเจอความสุขที่ดีกว่า ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับแล้วก็เป็นในทิศทางใดของความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบแรกสำหรับชาวกุมได้เป็นไพ่ Six of Pentacles Six of Pentacles เนี่ยเป็นตัวแทนของความรักความสัมพันธ์2ฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งได้รับฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบ คุณก็ต้องเลือกเอาว่าตอนนี้เราจะอยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับบางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณกำลังเสียเปรียบนะครับเพราะคุณอาจจะถูกเมินจากเขาเพราะเขาอาจจะไปสนใจคนอื่นมากกว่าเราหรือไปสนใจงานก็ได้ไปสนใจอย่างอื่นที่ไม่ใช่เราอาจจะถูกเมินเหมือนยายแก่คนนี้นะครับคุณอาจจะไม่ถูกเลือกแบบนี้ก็ได้หรือคุณอาจจะถูกเลือกแบบนี้ก็ได้ที่คุณอาจจะไม่ได้ถูกเมินแบบนั้นแล้วก็ได้เช่นกันมันอยู่ที่ว่าดวงของใครดวงของคนนั้นนะครับถึงแม้คุณจะเกิดราศีกุมหรือลัคนากุมแต่ดวงพื้นดวงของแต่ละบุคคลนะต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับต่างกันในเรื่องของการกระทำนะประมาณนั้นคือหมายความว่าเราก็ต้องพยายามที่จะต้องแบบเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ได้อะทำยังไงล่ะที่จะเป็นผู้ที่ถูกเลือกอะคุณก็ต้องเป็นผู้ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับคุณก็ต้องมีสติกับการที่จะต้องรับมือนะครับคุณก็ต้องวางแผนนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีคิงถือไม้อันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูชาวกุมลัคนากุมเนี่ยผมเชื่อว่าตัวคุณเอาตัวรอดได้ดี เพราะดาวประจำตัวคือดาวราหูดาวราหูเนี่ยคือดาวแห่งการที่แบบ เขาเรียกว่าผ่านโลกมาเยอะนะครับอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็พยายามเข้มแข็งจากไพ่ Strength Strength เนี่ยคือผู้ที่เข้มแข็งใช่ไหมครับตามความหมายของไพ่ก็คือ Strength คือเข้มแข็งอยู่แล้วแต่มันยังมีในลักษณะของสิ่งที่มากกว่านั้นก็คือเชาวน์ปัญญาความคิดไหวพริบปฏิภาณดังนั้นเนี่ยคุณน่ะสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้สามารถที่จะจัดการปัญหาได้ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่โตแค่ไหนเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ที่ว่าตัวคุณจะหันหลังให้ก่อนหรือเปล่าหรือคุณจะเลือกที่จะแก้ไขแล้วผ่านมันไปให้ได้มันก็จะผ่านไปได้แต่คุณต้องรู้จักวางอนาคตก่อนวางแผนก่อนการวางแผนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาวันนี้พรุ่งนี้เราต้องวางแผนในอนาคตข้างหน้าอนาคตแปลว่าอะไร1ปี3ปี5ปี10ปีแล้วแต่บุคคลนะครับถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นคุยกันรักกันเราก็วางแผนสัก3ปี5ปีได้แต่ถ้าเกิดใครที่คุยกันมานานแล้วนะครับรักกันมานานแล้วเราก็อาจจะวางสักปี2ปีประมาณนี้นะครับก็อย่าเอาแบบปีนี้ให้ได้แบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบอึดอัดใจและเร็วเกินไปบางคนนี่สะอึกเลยนะครับเพราะเขาอาจจะไม่ได้พร้อมก็ได้ดังนั้นน่ะไพ่บอกว่าอย่ากดดันไพ่ใบนี้คืออย่ากดดัน The Hangman บางทีอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกนอยนะครับแล้วก็รู้สึกกดดันด้วยกดดันทั้งตัวเองและกดดันทั้งคู่ด้วยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราคาดหวังนะคาดหวังกับงานแต่งงานคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์คอมมิตเมนต์ทำให้เรามีความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนอยก็เยอะนะครับตัดสินนะครับก็มากนะกดดันก็เยอะกดดันตัวเองแบบรู้สึกอึดอัดทำไมเขาไม่ได้ดั่งใจทำไมเขาแบบนั้นแบบนี้มันมีความรู้สึกเปรียบเทียบมันมีความรู้สึกเหมือนกับนอยแล้วก็อินมากกับความสัมพันธ์เพราะตัวเราเองเนี่ยโฟกัสกับความรักเกินไป เราอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ว่างให้กับกันและกันเลย เหมือนกับว่าเราอะรุกเขาเต็มที่บางทีอะเราอาจจะล้ำเข้าไปในเส้นของเขาเลยก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าอย่า ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณอาจจะกำลังล้ำเส้นอยู่นะครับเพราะเรากำลังสู้ทุกวิถีทางไม่ว่าเขาจะต่อต้านหรือเขาจะพูดยังไงคุณก็ไม่สนคุณก็บอกว่าก็บอกแล้วว่าคุณจะให้คอมมิตแบบนั้นแบบนี้ถ้าไม่ให้แปลว่าไม่รักแบบนั้นแบบนี้คือหมายถึงกับการยื่นคำขาดหรือยื่นอะไรแบบนี้มันคือนอยสารพัดนอยแล้วก็พยายามตามเขาตลอดเวลานะครับมันเป็นพฤติกรรมที่อาจจะดูเหมือนอึดอัดนะ การที่เราไปไล่บี้คนอื่นน่ะแล้วเราอยากได้ในสิ่งที่เราต้องการมันก็ไม่แฟร์ของอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับยกเว้นแต่เขาอาจจะทำพฤติกรรมแบบนี้มานานมากครั้งที่1ก็ผ่านไปละเฉยครั้งที่2ก็ไม่มีปฏิกิริยาครั้งที่3ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับฟังดีๆนะเพราะหลายคนอาจจะจับประเด็นนะคืออยากจะบอกว่าถ้ามันนานเกินไปแล้วอ่ะคุณต้องกลับหันมาพิเคราะห์พิจารณาตัวเองนะว่าควรจะไปต่อกับเขาดีไหม ครั้งที่1ก็แล้วนะครั้งที่2ก็ยังให้โอกาสแล้วนะแต่ครั้งที่3ผมว่าควรจะ พอหรือหยุด แค่นี้แล้วนะครับเพราะอะไรเขาไม่เป็นสัจจะเขาไม่เป็นคำพูดแล้วนั่นแปลว่าเขาผิดจริงแล้วแหละที่เขาจะต้องแบบเหมือนรับผิดชอบตัวเองแล้วแหละเราอะ เป็นหน้าที่ที่ต้องปล่อยวางได้แล้วนะ คุณไม่ควรจะต้องกดดันตัวเองแบบนั้นแบบนั้นอีกแล้วนะถ้ามันครั้งที่3แล้วนะครั้งที่2นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะที่เราจะให้โอกาสเขา แต่ครั้งที่3เนี่ยผมคิดว่าไม่ควรที่จะให้โอกาสเขาแล้วแหละเพราะคนเราอ่ะให้โอกาสครั้งแรกอ่ะมันคือความผิดพลาดของทุกคนได้ครั้งที่2นะครับมันคือสิ่งที่เราอ่ะเหมือนเป็น จุดตัดสินแล้วแหละ นะครับถ้าครั้งที่2มันพลาดไปแล้วอีกผมคิดว่ามันก็เกินพอแล้วแหละคนรักกันมันไม่น่าจะทำกันได้ขนาดนั้นล่ะนะครับยกเว้นแต่มันจะจำเป็นจริงๆนะครับเช่นแต่ก่อนเขาอาจจะพร้อมแต่ตอนนี้การเงินเศรษฐกิจน่ะมันมีผล อะไรแบบนี้มีความกดดันหรือทางบ้านป่วยนั่นนู่นนี่อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ยังพอมีเหตุผลแต่เหตุผลที่แบบนิ่งเฉยเงียบแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบกลับเนี่ยอันนี้มันก็เกินไปเนาะอันนี้ก็ควรที่จะต้องปล่อยวางไปแล้วนะดังนั้นคือผมก็ให้เกิดกับความรู้สึกประมาณนี้แล้วกันว่าเราก็หันกลับมารักตัวเองแล้วกันถ้ามันครั้งที่2ผ่านไปแล้วนะครับครั้งที่3มันก็เกินพอแล้วแหละดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปตื้อเขามากไม่ว่า จะโอเคหรือไม่โอเคเพราะว่าอะไรครับการที่เขาโอเคเนี่ยเราไปตื้อเขามากมันจะทำให้เขากดดันและเขาก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจแล้วก็ไม่อยากที่จะ อะไรนะครับหรือจะมีปัญหากันซะก่อนเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกคาดหวังเกินไปแล้วก็มีความรู้สึกแบบนอยเกินไปมันจะทำให้เขามีความรู้สึกไม่โอเคกับคุณได้แต่ถ้าเราเปิดพลังงานกับการรักตัวเองปล่อยวางกับพลังงานที่มันเป็น toxic นี้จากไพ่ The Star นะครับ แล้วก็ Eight of Cup Eight of Cup คือการรักตัวเอง แต่2ถ้วยเนี่ยเป็นการรักของ relationship นะครับ อันนี้คือการรักตัวเอง อันนี้คือการรักของการ relationship อยู่ที่ว่าเราน่ะต้องรักตัวเองก่อนนะครับ รักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วตัวคุณเองจะดูดีมีเสน่ห์ และมันจะดึงดูดทำให้เขารู้สึกแบบดี แล้วก็อยากเข้าหาเรา อยากจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวเรามากขึ้น เพราะคุณดูดีมีเสน่ห์ ใครก็ต้องแย่งกัน ใครก็ต้องอยากได้นะครับ ถ้าเราทำแบบนั้นได้ ยังไงเขาก็ไม่ไปจากเราหรอกนะครับ ยังไงเขาก็อาจจะต้องการในสิ่งที่คุณต้องการ เขาอาจจะเติมเต็ม เขาก็อาจจะแบบเหมือนกับหึงหวงคุณมากขึ้น เพราะคุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้น มีคนมาจีบ มีคนมาตามอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์ ดังนั้นเนี่ยปล่อยวางนะครับกับความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งต่างๆไป อะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความยากลำบาก ความรู้สึกที่มันเป็นความอิน ความนอย ความกดดัน ปล่อยวางไปให้หมดเลยนะครับ แล้วทุกอย่างคุณจะฟื้นไปในทิศทางที่ดี การที่เราปล่อยวาง การที่เราไม่ไปยึดติดมากเกินไป มันจะทำให้เรามีคุณค่า และเราก็จะอยู่กับตัวเองได้ การที่เรารักตัวเองโดยการที่เราไม่ง้อเขาเกินไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี แต่การที่เราไม่ง้อเขาเลย อันนี้ก็ไม่ดีนะ อันนั้นเป็นราชินีถือดาบ แต่มันไม่ได้ขึ้นหรอก แต่แค่บอกไว้ก่อนว่ามันก็ไม่ควรนะครับ ถ้ามันแบบทำอะไรมันก็ต้องแบบพูดง่ายๆคือมันก็ต้องสมดุล balance กึ่งกลางให้ได้ relationship น่ะมันจะไม่ต้องเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป เราพยายามสมดุล balance แล้วก็มีความรู้สึกที่มันทำให้เกิดลักษณะของความมองการไกลเป็นอนาคตอะยังไงมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมากขึ้น และเราต้องใช้สติปัญญากับการเอาตัวรอดนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง มีอิทธิพลของไพ่ใบนี้คือไพ่ Nine of Pentacles อันนี้ขึ้นราศีธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน แล้วก็ราศีมังกรนะครับ ให้เราพยายาม balance สมดุลตัวเองจาก2เหรียญ แล้วก็ค่อยๆมองการไกลเป็นระยะยาวอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าใช้เวลาสักถ้าคุยกันมาแล้วก็สัก 1-2 ปีนะครับ ไม่น่าเกินนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่คุยกันมาแบบเพิ่งคุยกันมาไม่นานก็อาจสัก 3-4 ปี 5 ปีก็ได้ แล้วแต่ความสถานะทางการเงินแล้วก็ทางบ้านนะครับ ที่เราจะสร้างครอบครัว เราก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันไปนะครับ แล้วอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่มั่นคง หรือความรู้สึกที่เราต้องการที่อยากให้การเติมเต็ม เราต้องพยายามปล่อยวางอย่างที่บอกรักตัวเองมากๆ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดแคลนกับความรู้สึก และเราก็สามารถที่จะมีการเติมเต็มตัวเองได้ประสบความสำเร็จที่ดี แล้วจะทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์ทำให้เขามีความรู้สึกที่ดี อยากจะเข้าหาเรา และทำให้ความรักนั้นเป็นในทิศทางที่ดีมากขึ้น ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ